จริงครับแมวบอกโอนเรื่องเลยนะครับ ก็สวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องทุกคน ทุกท่านนะครับ FC นะครับนะทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาพบกับพ่อกันกับผมนะครับประแดงเลยนะครับ ช่อง POเซราะกราว Channel เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็ มา เมนูอร่อยอีกแล้วนะครับ ทุกคนนะครับ วันนี้เป็นเมนูแบบ เรียกว่าที่พระฉันนะครับ เรียกว่า คลุกคลุกคลุกนะ <laughs> เมนูคลุกคลุกคลุกนะครับนะเราจะมากินแบบเมนูแบบที่พระธุดงค์เขาฉันกันนะครับนะ ถ้าพูดผิดก็ขอโทษขออภัยเด้อครับนะ ก็ วันนี้เราจะมีนะครับนะนี่เป็นอันนี้เลยนะครับเล้งนะครับนะเป็นเล้งนะครับนะ เดี๋ยวเราก็ใส่เข้าไปเลยนะครับ เทใส่เข้าไปเลยนะครับนะ นี่นะครับใส่เล้งเข้าไปนะครับ นี่นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวก็มีข้าวมันไก่นะครับ เนี่ย ข้าวมันไก่ก็ใส่ลงไปเลยนะครับ รวมไปเลยนะครับ ข้าวขาหมูนะครับ ทุกคน ใส่รวมไปเลยนะครับ ใส่รวมไปนะครับ เสร็จแล้วก็ส้มตำนะครับ ใส่เข้าไปนะครับ ส้มตำเผ็ดเผ็ดแซ่บๆทุกคน ใส่รวมเข้าไปนะครับ ต่อไปก็จะเป็น ของหวานนะครับ นี่เป็นของหวานแบบ เฉาก๊วยนะครับนะแล้วก็ลูกชิดนะครับ นี่ ใส่ลงไปนะครับ ใส่ลงไปนะครับ เมนูแบบนี้นะครับเขาบอกว่าอร่อยมากนะครับนะ เวลาที่พระธุดงค์นะครับ ท่านเดินบิณฑบาตนะครับ หรือว่าเวลาที่ท่านเดินธุดงค์นะเวลาที่มีญาติโยมมาใส่บาตรนะครับ ก็เลือกไม่ได้นะครับ ว่าเขาจะให้อะไรมาเขาจะใส่อะไรมานะครับ ก็ได้มาก็รวมๆกันก็คลุกๆก็ ฉันนะครับ อร่อยมั่งไม่อร่อยมั่งก็ไม่รู้นะครับ แต่ว่า ท่านฉันเพื่อเรียกว่าดำรงชีวิตอยู่เนาะดำรงชีพอยู่ นะโอเคนะครับทุกคนนะก็ก่อนที่เราจะมาโซยนะครับเมนูแบบ คลุกๆนะครับนะแบบพระธุดงค์ฉันนะครับก็ถามข่าวนะครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านนะครับเป็นยังไงบ้างสบายดีไหมครับทุกคนก็ขอให้ทุกคนสบายดีนะครับมีเงินมีทองใช้เยอะนะครับส่วนผมก็สบายดีนะครับทุกคนอ่ะโอเคก่อนที่เราจะมาจวดมาแซบนะครับก็จัดเลยแล้วกันนะครับทุกคนนะโอเคท่านใดยังไม่ได้ทานข้าวตักข้าวมานั่งทานพร้อมกันเลยครับครับนะก็โอเคนะครับทุกคนนะท่านใดยังไม่ได้ทานข้าวนะครับนะตักข้าวมานั่งทานพร้อมกันกับผมเลยนะครับเมนูแบบคลุกๆนะครับแบบที่พระธุดงค์ฉันนะครับนี่ทุกคนเนี่ยเมนู คำใหญ่ๆเลยครับแซ่บมา มีทั้งของคาวของหวานนะครับอยู่ในจานเดียวกัน อร่อยมากครับทุกคนแซ่บ อร่อยมากครับทุกคน ลูกชิดด้วยนะครับลูกชิดก็มี อร่อยมาก เพิ่มเล้งอีกเล้งหนึ่งนะครับมันแซ่บอร่อยมากครับทุกคน พุทราจีน พ่อแม่พี่น้องทุกคนลองดูนะครับ อร่อยนะครับสุดยอดนะครับ มีอะไรก็ใส่เข้าไปนะครับเมนูแบบคลุกๆโอ้แซ่บ ถ้ามีเสียงรถดังเข้ามาก็ขอโทษขออภัยด้วยครับถ้าเสียงไม่ชัดนะครับนะถ้าเสียงดังรบกวนก็ขออภัย ทุกคน อร่อยมากแซ่บ โอ้พุทราจีนอร่อย อร่อยมาก อร่อยมากครับทุกคน วันนี้นะครับพาทุกคนนะครับมากินเมนูแบบ ที่พระธุดงค์ฉันนะครับนะเรียกว่าเมนูแบบคลุกๆนะครับโอ้อร่อยมากครับทุกคนสุดยอดนะครับนะก็ ขอขอบคุณนะครับแฟนคลับ FC นะครับพี่ๆน้องๆเพื่อนๆทุกคนทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมเข้ามาให้กำลังใจก็ขอบคุณมากๆครับนะดื่มน้ำก่อนนะครับ ก็ท่านที่เข้ามาดูเข้ามาชมแล้วนะครับถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็กดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเป็นกำลังใจให้กับประแดงเพลินนะครับช่อง PO เซราะกราว Channel ด้วยนะครับทุกคนนะวันนี้ก็อิ่มแล้วก็คงต้องขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับจุงครับสวัสดีครับพบกันใน EP หน้าครับบ๊ายบายครับทุกคนบ๊ายบายครับไปแล้วครับ